สวัสดีครับ FC สวัสดีครับนะครับ ก็ น้องใบบัวนะครับ น้องใบบัว เป็นแมวที่ถูกแม่ทิ้งนะครับ แม่ทิ้งแล้วก็ เอาน้องมาดูแลนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ อันนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับ ที่เปียกๆก็คือแบบว่า ล้างขนให้น้องนะครับ ล้างขนให้น้อง น้องกินอิ่มนะครับ กินอิ่ม หลับสบายนะครับ อันนี้ล้างขนให้นะครับเนาะ ก็ เป็นสีขาวล้วนนะครับ สีขาวล้วนค่อนข้างที่เปิดง่าย เปื้อนง่ายนะครับ ก็เลย ไปล้างขน ไปล้างที่เปื้อนออกให้ เพราะว่าน้องกินอาหารเปียกนะครับ อาหารเปียก ก็เลยไปล้างขนให้ กินเก่งนะครับ กินเก่ง กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินนะครับ แมวเด็กนะครับเนาะ แมวเด็กพุงป่องเลย พุงป่องจนแบบไม่รู้จะป่องไงแล้วนะครับ เนาะ ก็น่ารักดีนะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่รู้นิสัยนะครับว่า ทำไมน้องถึงร้องเก่งนะครับ ถ้าเขากินอิ่มสมบูรณ์กินเต็มที่แล้วเขาก็ไม่ร้องนะครับ เขาก็จะอยู่นิ่งเขา อันนี้เป็นผ้านะครับ ผ้านวม อุ่นๆนะครับ อุ่นๆให้น้องนอน แล้วก็มีกระบะทรายนะครับ กระบะทรายให้ นี่กระบะทรายให้ ตอนนี้ให้น้องอยู่ในกรงนะครับให้น้องอยู่ในกรง เพราะว่า ก็ดีนะครับ อยู่ในกรงฝึกน้องอยู่กรง น้องไม่ต้องออกเป็นพ่าน กินแล้วก็นอน นอนแล้วกินนะ เขาไม่ได้ไปไหนนะ สรุปแล้ว เพิ่งจะรู้นิสัยแมวนะครับนะ เนาะถ้าเขากินอิ่ม กินอิ่ม กินอิ่มแบบอิ่มจริงๆอ่ะ เขาก็ไม่ร้องไม่กวนนะครับ เขาก็นอนของเขา กินแล้วก็นอนนะครับ กินแล้วก็นอน นี่ ก็น่ารักดีนะ ถ้าเขาแบบว่ากินแล้วก็นอน กินแล้วนอนก็ไม่กวนไม่อะไร น่ารักดี แต่ถ้าสมมุติว่า กินไม่อิ่มนะครับ กินไม่อิ่ม โอ้โห ร้องมาก ตอนแรกผมไม่รู้นิสัยน้องแมวนะครับ ว่า เอ๊ะ ทำไมแมวเด็กมันกวนจังเลย ร้องมากเลย สรุปแล้วว่าเขากินไม่อิ่มไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเนาะ ก็เลย เนี่ย เมื่อวานผมก็เลยจัดให้เต็มๆเลยนะครับเนาะ น้องหิวอะไร น้องอยากแบบไหน น้องกินอิ่มไหม ให้กินอย่างเดียวเลย พอเขากินหมดนะครับ ที่เราจัดการไว้ให้นะครับ ก็ ทำให้ต่อเลยนะครับ เป็นอาหารเปียกนะครับ ให้ต่อเนื่องเลย จนเขาอิ่มเต็มที่จริงๆ จนแบบเขาไม่ไหวแล้วนะครับ เนาะ ก็ น่ารักครับ น่ารัก ถ้าน้องไม่ดื้อไม่ร้องนะครับ ก็น่ารักดีนะ ก็วันนี้ก็เอาน้อง ใบบัวนะครับ ใบบัวมาฝาก FC นะครับ FC ให้ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามหรือสาย คนรักแมวนะครับได้ติดตามชมกันนะครับเนาะ ก็เริ่มน่ารักกันแล้วนะครับเริ่มน่ารักแล้วกินเก่งนะครับกินเก่งมากเก่งจริงๆครับเก่งมาก ก็วันนี้ เอาคลิปน้องใบบัวให้ FC ชมนะครับก็มาอัปเดตนะครับว่าน้องเป็นอยู่ยังไงเนี่ยนะก็ ประมาณนี้นะครับเนาะกินเก่ง นอนทั้งวันเลยนะครับนะก็วันนี้ก็สวัสดีครับ